สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล บ่ต้องคิดหยัง บ่ต้องคิดหยังหลาย <laughs> บ่ต้องคิดหยังหลาย ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่าน สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปว่า 15 กันยายน 2568 นี้ วันจันทร์แห่งชาติกับลาวพัฒนา พี่น้องมักเลขโตใดกัน วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ แล้วก็ไม่มีใครที่แบบว่าให้ถูกทุกงวด ทุกงวด ทุกงวด มันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันเป็นไปได้นะ โอ้ย รวยแล้ว คนให้นั่น เบิ่งพี่เป้นี่เฮ็ดเลขมาจักปีแล้ว ทำคลิปหวยนี่มาไม่รู้กี่ปีแล้ว ก็ยังนั่งก็จอดอยู่นี่ บ่เห็นว่าสิฮั่งสิมีสิร่ำสิรวยกับหมู่เขาจักเทื่อ มันเป็นเพื่อความบันเทิง ซื้อ 5 บาท 5 บาท 10 บาท ซื้อ 2 บาท 3 บาท บางคนก็ได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แค่แบบว่า เฮ้ย ให้มันหุ่มๆในหัวใจซื่อๆ พู้น ท่านอยากรวยนั่น เฮ็ดการเฮ็ดงาน <laughs> พู้นเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปเอาอะไรมากมายกับหวยกับตัวเลขเนาะ วันนี้นะคะ มีแบบว่า มีน้องจากทางบ้าน มี FC จากทางบ้านนี่แหละ ส่งตัวเลขสวยๆมาให้กับพี่เป้ เขาบอกว่าให้เขาชื่อคนหลังเขา เห็นปะ คนหลังเขากับคนหลังเขาแหละวะ เอ้า ว่าจังไดล่ะ โอ้ สิละ อันนี้พี่เป้ พี่เป้ มีเลขงามๆมาฝากพี่น้อง เลขสามโตนะ เพิ่นว่า อันน่ะ แต่ก็บ่ได้การันตีเด้อว่ามันสิมาหรือบ่มา เพิ่นว่า ได้เบิด พี่เป้บอกว่าได้หมด อันน่ะ ซึ่งงวดบักยานี่นะ ผมได้อยู่ อันน่ะ ซื้องวดเมื่อกี้อะ เขาคิดนะ 818 ซึ่งได้อยู่อันน่ะ 2 บาท เพิ่นว่าจั่งใด มันก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ่ได้ซื้อหยังหลายมากมาย ก็มันเป็นเลขสี่หาง เพิ่นว่ามันเป็นเลขสี่หาง ซึ่งก็นานๆจะสิมาเทื่อหนึ่งดอก ก็เลขสามโตนี่ก็ได้ เพิ่นว่า ก็ฝากแน่ ฝากเพื่อความบันเทิง ฝากแบบขำๆคือกันนะพี่เป้เอ๋ย ตามเจ้าเว้าโลด เพิ่นว่าซี้แหละ สามตัวเน้นๆ 15 กันยายน 2568 นะคะทุกคนค่ะ ตามนี้จ้ะ คนหลังเขาส่งเข้าประกวด 567 5 77 967 977 นะคะ เน้น 567 577 967 และ 977 นะคะ ถ้าชุด 2 ตัวก็ตัด 67 กับ 77 เด้อพี่เป้ประมาณนี้แหละ มักกะตามบ่มักกะผ่านนะคะเพราะตัวเลขมันก็คิดไปตามความแบบตามสูตรพี่เป้เข้าใจได้ พี่เป้คือกัน เห็นเลยได้นี่ วันที่ 15เนี่ย15 กันยายนนี้นะวันจันทร์นี่นะว่าเลขใดดัง เลขใดแบบหลายๆสำนักหลายๆ คนคิดหลายๆกูรูหลายๆแบบ ความน่าจะเป็นเห็นแล้วว่าเลขหยังสิดังทะลุโลกนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนี่แหละอะเย็นนี้ เย็นวันที่ 14 นี่แหละเดี๋ยวพี่เป้จะมาสรุปเลขดังทะลุโลกให้เลย พี่เป้สำรวจมา2 วันแล้วนะคะ จากหลายๆเพจหลากหลายกูรูนะว่า มันจะมีเลขอะไรที่ดังทะลุโลก แต่ก็เน้นย้ำนะคะว่ามันเหมาะกับสายวิ่งสายรูด แต่ไม่มีใครรับประกันเด้อว่ามันจะมาหรือไม่มานะคะ ถ้ามันมาก็ดีไป ถ้ามันไม่มาก็ตัวใครตัวมัน ตามนั้นเพราะมันไม่มีใครการันตีหรอกว่าจะเฮงจะปังจะได้จะโดนอะไรเงี้ย แต่ขอให้ถือเนาะ <laughs> เลขถือเลขบาทหนึ่งก็ให้คนซาเบิดบ้านพี่เป้นะยิ้มอยู่เบิดมือถือเลขบาทหนึ่งก็เว้าอยู่เบิดมืออันถือ2 บาทนี่ไม่ต้องเว้าพื้นเลยเว้าอยู่เดือน <laughs> จักสิเว้าหยังเนาะไปหาหมู่เขาเว้าแต่เลขไปหาหมู่ก็เว้าแต่เลขแต่นั่นแต่นี่เนาะพี่น้องมักเลขใดก็คอมเมนต์บอกกันเด้อว่าเลขวันจันทร์นี่นะมันสิออกหยังนะคะพี่น้องคะก็เดี๋ยวก็หมดลาววันจันทร์นี้วันอังคารก็เลขไทยเนาะเดี๋ยวพี่เป้จะเริ่มทยอยลงแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนคะแต่ยังเน้นย้ำอยู่เนาะของพี่เป้พี่เป้ลงไปแล้วนะ ของพี่เป้ลงไปแล้วนะ มีไผแบบว่าสายธนาคารอยู่บ่แบบออมสินธกสอะไรประมาณเนี้ย มีใครแบบลุ้นแบบนี้บ้างไหมตอนนี้เนี่ยธกสนะพี่เป้คิดแล้ว แต่ไม่รู้ เดี๋ยวเอาธกสมาฝากด้วย แล้วก็เอาออมสินมาฝากด้วย ออมสินนี่คือพี่เป้ก็ยังยืนงงในดงออมสินอยู่เหมือนเดิมว่า เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวบ่ายสรุปแล้วไม่รู้มันมีตอนไหน วันที่ 1ออกเช้าหรือออกบ่ายก็ไม่รู้อ่ะแล้วแต่ความถนัดความชอบของแต่ละคนนะคะทุกคนคะอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปใครคอมเมนต์ขอให้ถูก3ตัวตรงใครกดไลค์เฉยๆขอให้ถูก2ตัวบนล่างไผเบิ่งซื่อๆขอให้ถูก บนหรือล่างก็ได้ <laughs> แต่บ่แม่นเว้าหยอกขำๆ แต่เว้าให้มันฮอด 8 นาทีซื่อๆ ดอก ตอนนี้เท่าใดแล้ว 6 นาทีครึ่ง คือหึงแท้วะ <laughs> คือหึงแท้วะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปก็จะเป็นของวัยรุ่นสวนมะพร้าวนะคะ ของอาจารย์ยัน ของใครอีกอะ ตอนนี้ก็เพิ่งมีลงแบบทยอยบล็อกก็แก๊กลงเนาะ ยังไม่ลงแบบเกือบทุกสำนัก อ้วนมานี่ อันนี้นะคือลูกชาย เนี่ย ลูกชายพี่เป้ ก็คอยเฮงคอยปังนะจ๊ะทุกคนจ๋า เบิดแนวเว้าแล้วนั่งแนมหน้ากัน <laughs> บ่มีแนวสิเว้าแล้วนั่งแนมหน้ากันเนี่ย มันฮอด 8 นาทีซะก่อนเนาะ ฮอด 8 นาทีแล้วก็จั่งไปไผไปมันดอก จ้า แม่นผู้ใดเป็นผู้คิด โอ้ย กูสิฮอด 8 นาที นี่ลูกชายพี่เป้เด้ นี่ มีโชคนะคะ อันนี้คือลูกชายสุดหล่อ มีโชคคุณนะ อุ้ย มันเป็นตาซัง เป็นตาซังพี่น้องเอ้ย มันอ้อนกินแต่เปียก มันอ้อนกินแต่เปียก ต้องซื้อเปียกมาให้เพิ่นกินอยู่ตลอดเวลา เป็นถืกๆ ดอก ต้มเปียกให้เพิ่นแหละ โอ้ย มันหาคนอดๆ อยากๆ หาแมวน่ะนะ สรรหาแต่แนวแซ่บๆ มาให้มันกิน ขอบคุณหลายๆ เด้อ จาก 8 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย